ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ร้านสมศักดิ์อิเล็กทรอนิกส์จะพาท่านมา ซ่อม power amp กันนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ครับวันนี้ก็พามาดูเครื่องขยายเสียงนะครับทำงานผิดปกตินะครับ1เฟสครับ ทำงานได้เต็มที่เฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็เฟสหนึ่งถูกคลิปไปนะครับ เรามาดูสัญญาณนะครับ ข้างบนนะครับจะเป็นสัญญาณ Input นะครับ ข้างล่างจะเป็นสัญญาณ Output นะครับ เมื่อเราทำการ ปรับเกณฑ์นะครับ หรือว่าเพิ่มเสียงขึ้นนะครับ จาก power นะครับ นี่จากตรงนี้นะครับ จากเกณฑ์นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสัญญาณที่ output ออกจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้างบนนะครับเป็นสัญญาณ input นะครับ ข้างล่างเป็นสัญญาณ output นะครับ ปรับสัญญาณขึ้นนะครับ เพิ่มความดังนะครับ เริ่มมีผิดปกตินะครับ1เฟสนะครับ ครับถูกคลิปไปนะครับ ทำให้เสียงแตกนะครับ อินพุตข้างบนนะครับ มาปกติ แต่ ข้างล่างนะครับ มีการคลิปนะครับ ไม่ปกตินะครับ power จะร้อนนะครับ เพราะว่ามีการคลิปสัญญาณนะครับ เรามาดูสาเหตุนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ครับหลังจากทำการแก้ไขวงจรเรียบร้อยนะครับ มาดูสัญญาณกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ข้างบนสัญญาณ Input นะครับ ข้างล่างสัญญาณ Output นะครับ ปรับเกณฑ์นะครับ หรือว่าเปิดวอลลุ่มนะครับ เอามาดูสัญญาณกันนะครับ Input เข้ามาครับ ข้างบนนะครับ ข้างล่างสัญญาณ Output นะครับทำการขยายนะครับ นี่ครับเริ่มพีค เอาเรามาดูช่วงพีคกันนะครับ ไฟแดงขึ้นไหม LED นี่ครับ พีคนะครับหนึ่งดวง เราลดนะครับย้ายมันพีคนะครับ นี่ครับ นี่ครับจุดสูงสุด ก็สรุปว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับลองดูสัญญาณวิ่งนะครับ ไล่สัญญาณนะครับ เริ่มจากความถี่ต่ำนะครับ ใช้ได้เลยครับ ปกติครับ เสียงไม่แตกครับอย่างนี้ครับ เราปรับ power ย้าย peak นะครับ นี่ครับ ปกติ ครับ ต่อไปเหมือนเดิมครับ ทดลองสัญญาณเสียงกันนะครับ ข้างบนก็เป็น Input นะครับ ข้างล่างเป็น Output นะครับ นี่ power ทำงานเต็มที่นะครับ แต่ว่าลำโพงเราใช้ลำโพงเล็กนะครับ แต่ว่านี่ครับ มี R 500 วัตต์นะครับหนึ่งตัวนะครับ สามารถขยับได้นะครับ จะให้เสียงดังเท่าไหนเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ 8 โอห์มนะครับ เพื่อทดสอบนะครับ พลังกำลังเสียงของ power นะครับ เพราะว่าถ้าว่าเราไม่ใช้ R 500 วัตต์นะครับทำให้หนวกหูนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องนี่ครับ ถือว่าปกตินะครับ เย็นนะครับ ไม่ร้อนเหมือนเมื่อกี้นะครับ ดูสัญญาณเข้านะครับ กับสัญญาณออกนะครับ นี่ครับ ข้างบนสัญญาณเข้านะครับ ข้างล่างเป็นสัญญาณออกนะครับ นี่ดูได้นะครับ สัญญาณค่อนข้างพีคนะครับ นิดหนึ่งเดี๋ยวลด นี่ครับ สวยครับ โอเคครับ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับ power นะครับ power amp LE02 นะครับ